สวัสดีครับ มีเรื่องถึงมาไลฟ์ สักครู่นะครับ โอเค แค่ไปหาตัวเองก่อน โอเคเล่าเลย คืองี้ครับเรื่องมัน ตามหัวข้อเนาะ ตามหัวข้อ ก็คือ ไม่ลดราคา ก็ ไลฟ์ได้ ไม่ลดราคา ก็ขายได้ไม่ใช่ไลฟ์ได้โอ้มัวไปหมดละ ไม่ลดราคาก็ขายงานได้ เรื่องมันเป็นแบบนั้น ครับ แชร์ก่อน ปึ๊บ โอเค โอเค ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดเดี๋ยวนะครับกำลังแชร์เข้าหาตัวเอง โอเค ก็คืออย่างนี้ตามหัวข้อเลยไม่ลดราคางาน เราก็ขายงานได้ อันนี้เรื่องมันเกิดมา ประเด็นเนี้ยที่มันน่าสนใจสำหรับผมก็คือ ช่วงหนึ่งที่ผมตั้งลดราคา ที่ Creative Fabrica แล้ว ปรากฏว่า สักพักหนึ่งที่ตลาด Etsy มีงานตัวเองโดนโจรไปขาย <laughs> ก็คือไปอยู่ร้านคนอื่นนั่นแหละงานเราก็ไปอยู่ร้านคนอื่นอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยคิดว่าเอ๊ะเพราะเราไปตั้งลดราคา เพราะเราไปตั้งลดราคาเยอะ แบบ เห็นเขาลดกันเต็มแม็กนะ 90% เราก็ตั้งลดบ้างเพื่อจะเร่งยอดขายแต่มันกลายว่าเป็นช่องให้ มีคนมาซื้องานเราแล้วเอาไปปล่อยที่ตลาดอื่น เอาไปปล่อยที่ Etsy ซึ่งเขาเปิดร้านง่ายสำหรับต่างชาติ เพราะฉะนั้นทีนี้ ก็เลยมานั่งคิดว่า เราไม่ควรจะตั้งลดราคาแบบที่ไม่ใช่อารมณ์แบบเทศกาลแล้ว คือเทศกาลเนี่ยจะตั้งลดราคาก็ตั้งไปเพราะว่ามันเป็นการกระตุ้น ยอดขายเนาะให้มันเข้ากับเทศกาลซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยผมยกตัวอย่างที่ใกล้ตัวที่สุดก็คือฟาบริก้าเพราะมันสร้างรายได้ผมค่อนข้างเยอะ ทีนี้ ผมก็ลองใหม่ ผมไม่ตั้งลดราคาเลย ปล่อยเดือนนี้ที่ผ่านมานะครับกุมภา ตอนแรกก็เริ่มขึ้นมาเรื่อยๆก็คือ อัพขึ้นมาจาก90เป็น70เป็น50เพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆราคาเราก็จะขายสูงขึ้นสูงขึ้นสูงขึ้น เสร็จปุ๊บพอ ช่วงแบบสัปดาห์หนึ่งก่อนหน้านั้นไม่กี่วัน5วัน5วันของก่อนวาเลนไทน์นะกลางเดือนนี้ไม่ใช่กลางเดือนนี้สิเดือนนี้ไม่เดือนมีนาคมกลางเดือนกุมภาคมเดือนกุมภาพันธ์นะมั่วไปหมดละชีวิต กลางเดือนกุมภาพันธ์ ผมก็ ตั้งลด90ในวันที่13ในวันที่13กุมภาพันธ์ผมตั้งลด 90% อะไรอย่างเงี้ยซึ่งมันก็ไม่ได้มียอดขายนะแต่ว่าก่อนหน้านั้นนะที่ผมลด70ลด50ขึ้นมาเรื่อยๆอย่างเงี้ยมันมียอดขายมา อาทิตย์หนึ่งมา 2-3 ครั้งให้เราเห็นว่ามันมีคนซื้อตรงจากการที่เราตั้งลดราคาเนาะ ช่วงนั้นเป็นช่วงที่ผมเจองานตัวเองในตลาด Etsy โดนโจรเยอะมาก เป็นสิบสิบ ชุด อย่างเงี้ยแล้วก็มีฟอนต์เก่าฟอนต์ตั้งแต่ ปีก่อนนู้นอะไรเงี้ยก็คือโดนหมด เราก็เอาตรงๆเราก็ขี้เกียจไปตาม report เพราะเราก็เล็งร้านเขาอยู่เหมือนกันว่าร้านเขาตั้ง keyword ยังไงอะไรยังไงขอแบบศึกษาเขาก่อนแล้วเขาก็ไม่ได้ขายยอดได้เยอะ เท่าที่ร้านผมใน Etsy ขายได้อะไรอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้น ผมก็เลยยังไม่ report เขา รอดูเขาไปก่อนแต่มาปรับกลยุทธ์เราเอา ก็คือ พอหลังวาเลนไทน์14 15พอ15สัก กลางวันบ้านเราเนี่ยผมก็ดีดกลับเป็นราคาเต็ม 100% ที่ผมตั้งตั้งแต่แรก ซึ่งเราก็ไม่คาดหวังหรอกว่ามันจะมีลูกค้าซื้อตรงเพราะเนื่องจากว่า ลูกค้าซื้อตรงอ่ะ มันมี แต่ว่าระยะเวลาแบบเดือนนึงอาจจะครั้งนึงหรือ2ครั้งหรืออะไรเงี้ยเพราะว่าตอนนี้ตลาดมันยิ่งยากเนื่องจากว่า Fabrica เขาปล่อยให้ contributor คือแบบเจ้าของร้าน ตั้งลดราคาเองตามใจฉันได้อะไรเงี้ยตลาดมันจะไม่เหมือนช่วงปี 2020 2021 ที่ผมเริ่มเข้าอะไรเงี้ยตรงนั้นเนี่ยเขายังไม่ให้ เจ้าของร้านตั้งราคาลดเองได้ตามที่ใจอยากต้องการเขาก็จะ ตั้งลดให้ เวลา เทศกาลสำคัญเขาก็จะมี มีเมลแจ้งหรือว่าแจ้ง PR หน้าเว็บว่าช่วงนี้มันจะลดนะลดร้านไหนที่ติ๊กเข้าเกณฑ์ไว้ว่าจะ ขอ เข้าร่วมกิจกรรมลดราคาตามดีลนั้นๆของเทศกาลอะไรเงี้ยเขาก็จะลดให้อัตโนมัติเลยอะไรเงี้ย ซึ่งแต่ตอนนี้มันมี option มากกว่านั้นก็คือให้เจ้าของร้านลดราคาเองได้อยากจะลดตอนไหนก็ลดเพราะฉะนั้นเนี่ยร้านทั้งหลายก็เริ่มลดราคากันค่อนข้างดุเดือดอะไรอย่างเงี้ย มันก็ทำให้ มันมีผลลัพธ์ต่อยอดขายเราคู่แข่งมันก็จะเยอะมากขึ้นถ้าเราทำงานไม่ดีมันก็จะกลายเป็นว่าเขาก็จะไม่มองร้านเราอะไรเงี้ย ทีนี้กลับมาต่อหลังจากวันที่15ที่ผมตั้ง ราคาดีกลับมาเป็นราคาเต็มอย่างเงี้ย เราก็ใช้ชีวิตปล่อยไปเรื่อยๆอะไรเงี้ยมันก็มียอดเงินเข้ามาเป็นเศษเซนอ่ะเนาะเป็นเศษบ้างเป็นดอลลาร์บ้างอะไรเงี้ยแล้วก็ปล่อยไป แต่มันพอมันมีอยู่ช่วงหนึ่ง มันเริ่มขายได้ มีลูกค้ามาซื้อตรง มีลูกค้ามาซื้อตรง2ยอด3ยอด เราก็ยังแบบเอ๊ะมัน2ยอด3ยอดมันมีโอกาสเป็นไปได้เพราะว่าเราก็ปรับงานเราจากที่เราอยู่มานานอะไรอย่างเงี้ย2ปีกว่า3ปีอย่างเงี้ย มันก็น่าจะมีถูกใจลูกค้าบางคนที่เขาพร้อมจะจ่ายนะ ลูกค้าบางคนที่เขาพร้อมจะจ่ายเขาก็ซื้องานเราอะไรอย่างเงี้ย เสร็จปุ๊บพอมันมียอดที่3เริ่มคิดแล้วว่าเอ๊ะนี่ไม่น่าใช่ละ ไม่น่าใช่หมายความว่า ไม่จำเป็นนี่นาว่าเราจะต้องลดราคาเพื่อให้ลูกค้าซื้องานเรา ผมคิดแบบนี้นะไม่จำเป็นนี่นาที่ลูกค้าจะมาซื้อเราเพราะราคาที่เราลดสุดๆโปรโมชั่น 90% เหลือแบบ ชิ้นละ$1หรือบางคนเหลือ 0.8 ดอลลาร์ก็แล้วแต่คนตั้งราคาเต็มเท่าไหร่อะไรเงี้ย พอมันมี3มี4มันมีฟอนต์ที่ผมอัดเข้าไปใหม่แล้วมันขายราคาเต็มได้เลย เราก็เข้าใจแล้วว่าเอ้ย โอเค แสดงว่าลูกค้าเขาพร้อมที่จะจ่าย ถ้างานที่เราทำเป็นที่ต้องการของเขา นี่คือแบบคีย์สำคัญเลยนะครับหัวใจเลยว่า ตอนนี้เราทำงานเราต้องเริ่มมีคุณภาพสำหรับคนใหม่ที่เริ่ม ผมก็คงบอกว่าไปทำง่ายๆทำง่ายๆเอาเร็วๆเอายอด เอายอดดึงลูกค้า ดึงคนรู้จัก ดึง follower ก็ไปทำง่ายๆ แต่ถ้ามันมีจำนวนปริมาณหนึ่งแล้วสักประมาณ 6-70 หรือ100 ชิ้นงานในร้านตัวเองเนี่ยอย่างผมขายฟอนต์อย่างเงี้ย ผมมีร้อยกว่าชุดแล้วอย่างเงี้ย ผมก็เริ่ม พิถีพิถันพิถีพิถันหมายความว่าผมจะคิดเยอะขึ้น เช่น เรามี option อะไรให้ลูกค้าบ้าง เช่น ตัวลาตินทั้งหลายครับ ไอภาษาที่มันมีขีดบนน่ะ ไอตัวพวกเนี้ยที่มันเป็น multi language เนี่ยที่เขาเรียกกันเนี่ย ก็เริ่มทำมากขึ้น ก็เริ่มทำมากขึ้น อันไหนรู้สึกว่าดีไซน์นี้ใส่แล้วจะดีก็ใส่ ใส่ง่ายก็ใส่ แต่ถ้าอันไหนคิดว่าไม่เอาดีกว่า คงไม่ตอบโจทย์ ก็จะไม่ใส่ ก็จะไปเลือกทำอย่างอื่นแทน เช่นทำรูปประกอบแถมทำเป็นไฟล์เวกเตอร์บ้างทำเป็น PNG บ้าง หรือ ทำเป็น ligature ligature ก็คือตัวอักษรที่มีให้เลือก สำหรับคนที่เขาใช้โปรแกรมออกแบบเขาก็จะเลือกได้ว่า อย่างเช่นตัว T มี 2-3 แบบให้เลือกอะไรแบบนี้ ผมจะไปใส่ใจตรงนั้นมากขึ้น หรือ ligature ที่เป็นแบบ ตัวคู่ ตัวคือเมื่อกี้คือ alternate เนาะเมื่อกี้ผมพูดผิด alternate มันคือตัวเลือกสำหรับ ฟอนต์ที่เราสามารถ เลือกแบบอักษรได้ อาจจะมี A 3 ตัว B 4 ตัวอย่างเงี้ยก็แล้วแต่ส่วน ligature มันจะเป็นตัวอักษรที่แบบพิมพ์ติดกัน แล้วแสดงผลแบบที่เราต้องการอย่างเงี้ยผมก็ไปใส่ใจตรงนั้นมากขึ้น เพิ่มมากขึ้น มันก็มียอดขาย มันก็สังเกตได้จากยอดที่มาจากฟาบริก้าแล้วมันก็มีงานชิ้นเดียวกันที่ผมสามารถขายที่ตลาดอื่นได้ ขายที่ Etsy ได้ ขายที่ Font Bundle ได้อะไรเงี้ย ซึ่ง Font Bundle นี่เขาโหดมากก็คือตั้งลดราคามากสุด 50% ซึ่งผมตั้งแค่ครั้งเดียวแล้วก็เลิกตอนเปิดร้านใหม่ๆ สุดท้ายก็เป็นราคาเต็ม ลูกค้าก็ซื้อ อย่างเงี้ย สุดท้ายทีนี้มันอยู่ที่ผลงานของแต่ละคนแล้วว่า มันเป็นที่ถูกใจของ ลูกค้าที่เขามาซื้อเราหรือเปล่า ยิ่งเราทำงานดี ทำงานมีฟังก์ชันให้ลูกค้าได้เล่นสนุกกับการออกแบบ ร้านเราก็จะน่าสนใจแล้วเขาลูกค้าก็จะกลับมาซื้อไปเขาก็จะแบบรีวิวดี มันทำให้เรามียอดขายเองโดยที่เรา ไม่ต้องไปตั้งลดราคาเพื่อให้มิตรคือมิจฉาชีพโจรทั้งหลายเขามาซื้อเราราคาถูกแล้วไปปล่อย ที่ตลาดอื่นที่เขาไม่ต้อง ตรวจงานเข้าไม่ต้องยืนยันตัวตนเข้าไม่ต้องสอบเข้าอะไรภาษา คนส่งงานพอเขาพูดสอบเข้าอะไรเงี้ย ไม่ต้องไปสอบเข้ามี Etsy อ่ะ คุณจ่ายค่าวาง ก็จบคุณก็วางงานได้ เขาก็ไม่ได้ตรวจอะไรว่างานคุณไปเอามาจากไหนนอกจากคุณโดน report ไปอะไรอย่างเงี้ย ว่างานนี้ คุณแมวของคนนี้มานะฉันรู้จักคนนี้นะหรือว่างานเราเองเราก็บอกได้ว่าลิงก์เราอยู่ตรงนี้ เราขายที่คุณเหมือนกันนะ Etsy คุณจัดการนะพอร์ตโจรนะอะไรอย่างเงี้ย เราก็ตัดปัญหานั้นไป เพราะว่างานเราดี ถึงราคาไหนลูกค้าก็จะซื้อ ถ้าเขาคิดว่าสมเหตุสมผลอะไรอย่างเงี้ยเพราะนั้นก็เลยอยากมาแชร์ให้ฟังว่า สำหรับคนที่ทำมาสักพักใหญ่แล้วปี2ปีอย่างเงี้ยอย่าไปตั้งลดราคางานตัวเองครับ อย่าไปตั้งลดราคางานตัวเองหนึ่ง คือบางลูกค้าบางคนอ่ะเขาพร้อมที่จะจ่าย ถ้างานเราดีจริง สองแล้วเราไม่ ลดคุณค่าตัวเราอ่ะ เหมือนแบบโอ้โหลดราคาแบบ90อย่างเงี้ย งานคุณดีมากผมเห็นงานบางคนดีมากแล้วแบบไปลดราคา90เพื่อเร่งยอดซื้ออะไรอย่างเงี้ย ซึ่งเราก็ไม่รู้หรอกว่าเขาขายได้ดีจริงหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย แต่สำหรับส่วนตัวผมดูหลังบ้านอะเวลาลด90อะก็ขายไม่ค่อยได้ไม่ค่อยมีคนซื้อตรงนอกจากเทศกาลแบบ คริสต์มาสเนาะ เห็นชัดเลยคริสต์มาสนี่เห็นชัดเลยว่าเขาแบบ มาซื้อเราหลังจากที่ลด 90% อะไรเงี้ย แต่เทศกาลอื่นๆผมก็ยังไม่ค่อยเห็นสำหรับพอร์ตผมนะ ว่าพอร์ตผมอะผมยังไม่ค่อยเห็น หรืออาจจะวาเลนไทน์ที่ผ่านมาอย่างเงี้ยผมก็พอขายได้แต่ไม่ได้เป็นยอดที่ผมลด 90% เป็นยอดที่ผมลด 50 ลด 70 เพื่อลอง test ตลาดดูว่า <coughs> เราจะขายราคาแบบไหนได้ลูกค้าจะซื้องานแบบไหนเราแล้วทุกครั้งที่ผมตั้งราคาดีขึ้น ก็มีลูกค้ากลับมาวันสองวัน บางวันก็ พอตั้งตอนเช้าตอนกลางคืนปุ๊บมียอดซื้อปกติเข้ามาที่ไม่ใช่ Subscribe อะไรอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้น ผมก็จะบอกว่า บางทีอย่าไปเล่นกับราคาเยอะ หนึ่งมันทำให้เราแบบ เสียมาตรฐานอะเหมือนเราดูไม่แพงอะ เหมือนเรา ดูถูกงานตัวเองอะไรอย่างเงี้ย เหมือนเราดูถูกงานตัวเอง ก็ตั้งราคาให้สมเหตุสมผล กับสิ่งที่เราลงมือทำ อันไหนที่มีของแถม ก็บวกไปหน่อยนึงอ่ะผมบอกเลยผมบวก อันไหนที่ผมมีแถมบางอย่าง หรืออันไหนที่ผมทำ alternate font เยอะๆ ฟอนต์ทางเลือกนะครับ หรือ recolour เยอะๆอย่างเงี้ย ผมก็จะบวกอยู่แล้ว แต่ถ้าอันไหนผมแบบ มีแค่ตัวมาตรฐาน ตัวใหญ่ตัวเล็กตัวเลข แล้วก็อักขระง่ายๆที่ไม่รวม multi language เนี่ย ผมก็ตั้งราคาถูก ก็คือให้มันเหมาะสมอะ คือผมมองว่าให้มันเหมาะสม อย่าไปลดแบบโหลดเละเทะอะไรเงี้ย แล้วผมก็มีพี่คนหนึ่งที่ผมรู้จักที่เขาขายฟอนต์ด้วยที่ผมช่วยดูงานเขาให้อะไรเงี้ย ผมก็บอกเขาเหมือนกันว่าเฮ้ยพี่แบบพี่ต้องตั้งราคาขึ้นนะอะไรเงี้ย เดี๋ยวภาพลักษณ์ร้านมันจะดูไม่ดีว่าขายของถูกอะไรเงี้ย พอเขาตั้งปุ๊บเขาก็อยู่ไปสักประมาณ 5-6 วันอะไรเงี้ย7 วัน 8 วันเขาก็มียอดเข้ามา ก็มีลูกค้าซื้อตรงเขาก็ส่งมาให้ว่าเออจริง ๆ มันมีลูกค้าซื้อตรงนะ มันมีลูกค้าซื้อตรง แล้วก็ มันทำให้มั่นใจได้ว่า ลูกค้าไม่ได้ชอบของถูก แต่ลูกค้าชอบของคุ้มค่า คุ้มค่ากับเงินที่เขาจะจ่ายไป ทีเนี้ยเราจะทำยังไงให้เขารู้สึกคุ้มค่า มันอยู่ที่ Presentation ของแต่ละคน การนำเสนอ การแบบไกด์ให้เขาว่าแบบเออทำแบบนี้สิ ถ้าคุณเอาฟอนต์เราไปทำแบบนี้ เอางาน printable ของเราไปทำแบบนี้ ไอ้มันจะสวยนะ เอาไปลงการ์ดเป็นอย่างนี้ ลงเสื้อเป็นอย่างนี้ เอาไปลง magazine ฟอนต์ไปทำ magazine มันจะเป็นอย่างแบบนี้ อะไรแบบนี้เป็นต้น เพราะว่าผมก็รู้ว่านักออกแบบอะคือทุกคนก็มีไกด์อยู่แล้วแหละว่า จะเริ่มทำฟอนต์เนี้ย มันเหมาะกับอะไร เอาไปใส่อะไรแล้วสวย เอาไปทำอะไรแล้วสวยอย่างเงี้ยเขาเอาไปตัดสติกเกอร์ได้ไหมตัวบางขนาดนี้ ถ้าเขาเอาไปตัดสติกเกอร์ไม่ได้ เราก็ไปทำ present แบบอื่น ทำ present แบบลง magazine ไหม หรือ poster ad ไหมทำให้เขาเห็นอย่างเงี้ย แต่ถ้าฟอนต์หนาๆ คุณจะทำอะไรก็ได้ เครื่องตัดสติกเกอร์เข้าได้ ลง magazine คุณก็ทำได้ อย่างเงี้ย คือการที่ คุณแชร์ไอเดียให้เขาเห็นจาก Presentation ของคุณหน้าร้านเนี่ย มันทำให้ลูกค้าเขาไปต่อยอดได้ เพราะฉะนั้นพอเขามองเห็นว่ามันทำอะไรต่อได้มันคุ้มค่า เขาก็จะซื้อราคาเต็มที่คุณตั้งใจตั้ง ไม่ใช่ซื้อเพราะคุณลด90ลด90ทั้งเดือนเลยทั้งปีด้วยเผลอๆบางคนผมเห็นแบบผมก็ดู ดีไซเนอร์คนอื่นเนาะที่แบบงานเขาดีๆอ่ะ ต่างชาติอย่างเงี้ยแต่แบบเอ๊ะทำไมเขาถึงตั้งลด90ทั้งที่ เขาไม่จำเป็นต้องตั้งก็ได้ก็เชื่อว่าเขาน่าจะขายได้ในราคาเต็มอย่างมากก็90อย่างมากก็50อย่างเงี้ย มากสุดละลดมากกว่านี้ก็จะกลายเป็นว่า งานตัวเองเป็นงานโหลๆไปแล้ว แต่เข้าใจนะครับว่า สำหรับคนใหม่ ก็อยากจะตั้ง90คนที่เริ่มลองตลาดหรือเริ่มเข้ามาไม่นานอย่างเงี้ยเพื่อลดราคาไว้ 90% เพื่อจูงใจลูกค้าแบบหรือตั้งแบบราคาเต็มเวอร์ๆไว้แบบ 20-30 ดอลลาร์แล้วก็ตั้งลด90เหลือ2เหลือ3ดอลลาร์อ่ะมันก็เป็นเทคนิคของแต่ละคน แต่สำหรับผมอะผมเรียนรู้มาตั้งแต่เดือนมกราคมแล้วก็เห็นชัดที่สุดก็คือเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาผมว่ามันไม่จำเป็นละ มันไม่จำเป็นละที่เราจะต้องตั้งลดราคาเยอะๆแบบนั้นตลอดเวลา เอาตามเทศกาลครับถ้าแนะนำนะเอาตามเทศกาลเดี๋ยวต่อไปมีนาเทศกาลใหญ่หน่อยก็คือ เซนต์แพทริกเนาะ17มีนาคมเซนต์แพทริกแล้วก็ไปน้องต่ายเขาเรียกอะไรนะ อีสเตอร์เนาะอีสเตอร์เดือนเมษาอะไรอย่างเงี้ย อะไรแบบเนี้ยเปิดเปิดปิดปิดครับเปิดเปิดปิดปิด เปิดเปิดปิดปิดหมายความว่าเดี๋ยวลดราคาช่วงนึงปิดเป็นตั้งราคาเต็มอะไรอย่างเงี้ย เพื่อที่จะได้ไม่ลดคุณค่าของงานตัวเองมากเกินไป พอลดคุณค่างานตัวเองมากเกินไปลูกค้าเขาก็จะรอซื้อแต่ตอนที่คุณลดราคา มันก็เรียกลูกค้าได้แค่นั้นแล้วเราก็เลยไม่ได้รู้ว่าเราควรจะพัฒนาฝีมือไปทางไหนอะไรเงี้ย คือมันเหมือนกับว่าเราไม่ได้ ใส่ใจงานเยอะขึ้นอะไรเงี้ยเราคิดว่าเดี๋ยวก็ไปตั้งลดราคาเดี๋ยวก็ขายได้อย่างเงี้ยไม่เอาผมว่ายิ่งคนที่อยู่มาในตลาดเยอะๆแล้วงานคุณจะต้องดีขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆมากกว่า มันมีงานแบบ อิเละเขขาก็ได้ เขียนง่ายๆแล้วก็ทำขึ้นไปเพื่อ อะไรบางอย่างเช่นเพื่อดึงลูกค้ากลับมาถ้าเราไม่ว่างงานดึงลูกค้ากลับมาก่อนว่า ร้านเรายังมีเจ้าของร้านอยู่นะเจ้าของร้านเขายังส่งงานอยู่อะไรแบบเนี้ยไอ้อย่างนั้นน่ะได้ แต่ถ้าคุณจะตั้งใจทำเพื่อเพิ่ม ยอดขายอ่ะ ผมมองว่าสำหรับคนที่อยู่มาสัก2 ปีหรือปีหนึ่งอย่างเงี้ย ควรจะ ปรับที่งานตัวเองพัฒนางานตัวเองให้มันดีกว่าเดิมอะไรเงี้ย เพราะว่าผมก็จะรู้เลยอะไรเงี้ยแต่ว่า งานส่วนตัวผมจะเห็นว่างานก่อนหน้านี้กับงานตอนนี้ มันคนละแบบ มันมีฟังก์ชันให้เลือกเยอะมากขึ้นมันมีสไตล์หลากหลายให้ได้ใช้มากขึ้นอะไรเงี้ยเอาอันนี้ไปผสมอันนั้นเอาผสมอันนั้นมาผสมอันนี้อะไรเงี้ย หรือบางทีแบบเอาฟอนต์ตัวเองเงี้ยมาทำ present ฟอนต์เก่าตัวเองมาทำ present ผสมกับฟอนต์ใหม่อย่างเงี้ย ให้ลูกค้าได้เห็นไปเลยว่าเอ๊ะมันมีฟอนต์ร้านเรานะที่มีตัวนี้มาใส่กับตัวนี้แล้วมันสวยนะ จะแถมเป็น duo font ไปก็ได้ผมก็แถมบางตัวผมก็แถม แต่แถมแค่ตัวเดียวอะไรเงี้ยถ้าสมมุติชุดไหนผมมี Family แบบ 2-3 Family เงี้ย ผมก็แถมชุดเดียว แล้วก็ที่เหลือถ้าเกิดลูกค้าเขาอยากได้ทั้งหมดก็ ไปซื้อที่ร้านเอาไปซื้อชิ้นเต็ม ชิ้นตัวต้นฉบับเอาอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นงานเก่า ก็จะสร้างรายได้ให้งานใหม่งานใหม่ก็จะสร้างรายได้ให้งานเก่าไปด้วยอย่างเงี้ยถ้าเรารู้จักแบบเอามา match กันให้มันสวยงามอะไรแบบเนี้ย ทีเนี้ยพอทำไปเรื่อยๆอ่ะผมเชื่อว่าคนจะเข้าใจตลาด แล้วก็ดูตลาดเป็นว่า ตอนนี้ เขาต้องการอะไรเพราะว่าแต่ละตลาดผมว่าไม่เหมือนกัน เราต้องโฟกัสสักตลาดหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยโฟกัสสักตลาดหนึ่งว่าจะเอาอะไรที่ไหน จะเอาฟอนต์สไตล์ลายมือที่เว็บนี้ จะเอาฟอนต์สไตล์ display ที่เว็บนี้อะไรแบบเนี้ย เราต้องเลือกแต่ว่าสุดท้ายแล้วเราก็ขายผสมกันได้ ทุกที่เราก็ลงงานเราหมด ถ้าเราไม่ลงเดี๋ยวเกิดโจรมาเจอเอาไปลงอีกเหมือนที่ผมโดนอะไรอย่างเงี้ย มันก็จะแบบ หงุดหงิดใจอีกแล้ว ว่าแบบเฮ้ยทำไมงานโดนขโมยอะไรอย่างเงี้ยเอาไป resale อย่าเรียกไปขโมยเลยเขาก็ซื้อเราราคาถูกมากๆอย่างที่หลายๆคนตั้งกันอย่างเงี้ย ลด 90% เหลือราคา$1 0.9 ดอลลาร์อย่างเงี้ย ซึ่งมันถูกไป ถ้าไม่ใช่หน้าเทศกาลที่ต้องการกระตุ้นยอดอะไรแบบเนี้ยหรือเข้าดีลเทศกาลอะไรอย่างเงี้ย นั่นแหละครับก็ฝากไว้เท่านี้ แต่อันนี้แล้วแต่ทุกคนพิจารณานะครับว่าตัวเองจะตั้ง status ร้านตัวเองอะ แบบไหน จะตั้ง status ตัวเองอะแบบไหนอยู่แบบไหนอะไรเงี้ยถ้าแบบไม่มั่นใจอยากจะลดลองลดดูครับแล้วก็ปรับงานไปเรื่อยๆ ดูเทรนด์ตัวเองไปเรื่อยๆว่าลูกค้าชอบงานไหนของคุณ จากยอดไลค์ก็ได้ คิดง่ายๆก็จากยอดไลค์ก็ได้หรือไม่ก็ถ้าจะดูเทรนด์กระแสของทั้งเว็บก็ไปดูหน้า หลักหน้า popular ของงาน แต่ละคนที่ส่งใครส่งงาน printable รูปกราฟิกก็ไปดูหน้านั้นใครส่งงานฟอนต์เหมือนผมก็มาดูหน้าฟอนต์ ทีเนี้ยก็จะมองเห็นภาพแล้วว่า งานสไตล์ไหนขายได้ช่วงนี้อะไรเงี้ยแล้วทุกคนก็ไปพยายามปรับงานตัวเองให้มา เดี๋ยวนี้ปุ๊อ๋อน้องปุ๊เดี๋ยวนี้ก็ไม่ตั้งแล้วครับลดสูงสุด70ใช่ครับปุ๊งานปุ๊อดีมาก ปุ๊ไม่ควรจะลด70หรือ90ครับ <laughs> ปุ๊ตั้งเต็มก็ได้ครับเชื่อว่าขายได้แน่ๆเชื่อว่าขายได้แน่ๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ถ้าใครอยากขายได้อีก เอางานตัวเองไป PR ต่อครับไป PR ต่อ Pinterest หรือ ที่ไหนก็ได้ Behance วันนี้ล่าสุดผมเพิ่งมีคน สมาชิกใน Behance นะครับเขามากดไลค์งานผมแล้วก็ดึงเข้าพอร์ตตัวเองหมายความว่าดึงเข้าพอร์ตตัวเองหมายความว่าเขาเอาไว้ดูอะว่า ประมาณนี้ก็ซึ่งไม่รู้ว่าเขาจะมาซื้อผมในอนาคตหรือเปล่านะซึ่งลิงก์ใน Behance ผมก็มีอะไรเงี้ย แต่ว่าเราก็จะรู้ได้ว่า งานเรามันเข้าเป้าเนอะพอเราไปทำ PR แบบนี้อะไรเงี้ย ใช้การประชาสัมพันธ์ช่วยครับเข้าใจนะว่าการตลาดกับนักออกแบบเนี่ย มันไม้เบื่อไม้เมาอ่ะ ผมก็เป็นคนหนึ่งที่ปฏิเสธการตลาดมาตลอดชีวิตตั้งแต่ทำงานบริษัทแล้วอะไรเงี้ย ไม่เอาเราเป็นกราฟิกเรามีหน้าที่ออกแบบอย่างเดียวคนมีหน้าที่ขายก็ไปขายมาอะไรอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นก็ไปลองดูนะครับไปลองดูอย่าลดคุณค่าตัวเองหนึ่งคืออย่าลดคุณค่าตัวเองอันนี้คือเรื่องที่ดีที่สุด ใครทำมานานแล้วจงเชื่อมั่นว่าเรา จะอยู่รอด ด้วยราคาเต็มและราคาแพงแพงให้สมกันเลยนะให้เหมาะสมกับงานตัวเองด้วยนะครับอะไรอย่างเงี้ย สองก็คือคุณก็จะไม่โดนโจร มาขโมยงาน มาขโมยงาน เพราะฉะนั้นก็ ฝากไว้เท่านี้แล้วมีอะไร ก็จะมาไลฟ์ให้ ทุกคนได้ฟังเผื่อเป็นประโยชน์มาตอนนี้หรือมาครั้งหน้าหรือมาตอนไหนเพราะนี่ 1 ทุ่มแล้ว ได้เวลาดูซีรีส์แล้วแมนโดมารอ <laughs> งานไม่ทำแล้วดูซีรีส์แล้ว ก็ เดี๋ยวงานค่อยทำว่ากัน ทำสมอง ทำตอนนี้ใจมันอยู่กับโฟกัสกับซีรีส์ มันไม่ดีงานมันจะไม่สวย เพราะฉะนั้นก็ฝากทุกคนไปเท่านี้นะครับใครมีอะไรสงสัย ถามไว้ที่เพจได้หรือจะคุยตรงกับผมก็ได้ตอบได้ตอบเหมือนเดิมแล้วก็ถ้ามีเรื่องอะไรมาไลฟ์ที่มันเป็นประโยชน์จริงๆ ก็จะมาไลฟ์ นะครับไปแล้วขอบคุณทุกคนที่เข้ามาผ่านไปผ่านมาสวัสดีครับ